ผู้หญิงคนนี้พบเหล็กดัดฟันอยู่ในช่องท้องของเขายาวนานกว่า สิบ ปี และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาจะทำให้ทุกคนถึงกับต้องช็อก เรื่องราวนี้เกิดที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งวัย สามสิบ ปีได้ไปพบคุณหมอเนื่องจากอาการปวดท้อง เมื่อคุณหมอตรวจดูนั้น ก็พบว่าเธอมีการอักเสบบริเวณช่องท้อง ด้วยการอุลตราซาวด์แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด เลยให้เธอนั้นกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านก่อนหลังจากนั้นอีก สาม วัน เธอก็กลับมาด้วยอาการปวดเหมือนเดิม คุณหมอเลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไร เลยทำการเอ็กซเรย์ขึ้นหรือเมื่อคุณหมอดูผลเอ็กซเรย์นั้น ถึงกับต้องตกใจ พอพบกับวัตถุบางอย่างอยู่ในช่องท้องของเขาครับ ตัดสินใจนัดเธอทำการผ่าตัดเพื่อเอาสิ่งนั้นออกมา แต่เมื่อคุณหมอเอาออกมาถึงกับต้องช็อกเลยครับ พอพบกับลวดเหล็กดัดฟัน ความยาวถึงเจ็ดเซนติเมตร พร้อมกับการที่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ดัดฟันแล้วนะ ยาวนานกว่า สิบ ปี คุณหมอเลยสันนิษฐานว่ามันเข้าไปอยู่ในนั้นตั้งแต่เธอยังดัดฟัน ซึ่งเธอก็ได้เล่าให้ฟังต่อว่าก่อนที่เธอจะเลิกดัดฟันนั้น เธอได้ทานแอปเปิลก่อนครับ นั่นก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลวดหลุดเข้าไปอยู่ในท้องได้ น้องคนไหนที่ดัดฟันอยู่